มีหมด
ข้างหลัง
ข้างหลังก็มีเยอะเลย
หันหลังมาหน่อยหันหลัง
มี
ข้างหลัง
ยืน
มีเยอะ
ให้คนหันหลังทำแผลให้น้องหน่อย
มันมีเยอะมันมีเยอะไป
แม่
แม่น้อง
แล้วแม่เขาอยู่ไหนตอนนี้
แม่เขา
ไม่หนีแล้วครับผม มีเจ้ามันมีเยอะมันมีเยอะมีเยอะมีเยอะไอ้หนูเสียงก็แม่ไม่มีอยู่นะไม่ได้ ไม่เคยไม่ออกเขาว่าอย่างนี้ ปิดผ้ามันไม่ปิดไม่ปิดผ้า
หันหลังลูกหันหลังยืนหน่อยได้ไหมคะยืนหน่อย
ไม่ได้ยะไม่ได้ยะตรงนี้ไม่ได้ แย่ลงมาตายอยู่ แม่หลบหนีแล้ว
ไม่หนีมัน
แม่หนีไปกับลูกคนเล็ก
พ่อเล่าให้ฟังดิ
เหตุการณ์นะเขาว่าลูกผมมาตีบ่อยมากเลยครับเรื่องตีนี่คือเขากินข้าวมันช้าเขาบอกว่าเด็กมันกินข้าวช้าก็ตีบ่อยเลยครับผมบอกว่าเด็กมันเป็นแบบนี้กินข้าวแล้ว เขาแค่สอนเด็กมันไม่เอาเลยเขาตีอย่างเดียวแล้วก็ตีไม้แขวนถ้าไม้แขวนเสร็จแล้วก็ สายไฟด้วยครับ
แล้วแม่เขาทำงานอะไร
แม่ไม่ทำงานอยู่ห้องเด็กเพิ่งคลอดอีกคนหนึ่งครับ6 เดือนเองครับ
แม่ไม่ได้ทำงาน
ไม่ทำงานครับผมมีลูก2 คน คนเล็กเขาเอาไปแล้วก็เขาหนีไปเมื่อกี้นั่นแหละครับเขาจะไปไหนไม่รู้ผมก็ไม่รู้ครับผมมาเอาแก๊ส
แล้วตอนที่แม่เขาระหว่างตีเนี่ยเราอยู่ในห้องไหม
ไม่อยู่
บางวันก็ผมอยู่บางวันก็ผมอยู่เขาไม่ให้ยุ่งผมเลยไปห้าม
เขาไป
แล้ววันนี้ผมไปละหมาดครับผมเป็นอิสลามครับ
อ๋อไปละหมาด
ใช่ครับผมเพิ่งกลับมาครับ
เด็กกลับมา
เด็กอยู่ในห้องอยู่ในที่นอนอยู่สายตาไม่เปิดเลยผมตกใจเมื่อเช้ายังเปิดอยู่เป็นไรตอนนี้ แล้วผมบอกว่าถ้าแกอย่างนี้ไปแจ้งความตัวเองโดนเนาะแล้วผมพูดอย่างนี้เลยเขาหนีไปเลยครับ
โอเคแล้วคราวนี้เนี่ยอยากให้ตำรวจจับแม่คนนี้ไหม หรือว่าดำเนินคดีตามกฎหมาย
ผมบอกว่าเขามีเด็กมีกี่คนนึง เขาจับแล้วก็เด็กลำบากว่าเด็กเพิ่งคลอด6 เดือน 6 เดือนปล่อยไว้ดูผมว่าให้ดีขึ้นก็พอเพราะว่าผมลูกคนนี้ผมเลี้ยงครับ ลูกคนนั้นเขาเอาไปเลี้ยงมาเลี้ยงผมถ้าเกิดเลิกกันก็เลิกไปเลย
ถ้าไม่ยอมมันก็ต้องเอาลูกค้า
อยู่กันพ่อแม่ลูกกัน4 คน
อ๋อลูก2 คนแม่เขา มีอาการเป็นยังไงไหม
แม่เขามีอาการอะไรมีบ้างโมโหแค่นิดๆหน่อยๆ
มีอ๋อโมโหเป็นคนที่ใจร้อนโมโหง่ายเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเด็กอะตัวเด็กอะ
เด็ก ก็ น่ารักมากเลยเด็กนะไม่ได้เป็นอะไรเด็กอะพูดเพราะแล้วก็กลัวคนเลย
เขาก็ออกมาก็เจอเราก็ยิ้มอะไรพวกนี้น้อง
ไม่กล้ายิ้มน้องก็ไม่กล้ายิ้มให้ไม่กล้าคุยไม่กล้าพูดไม่กล้าเล่น
เป็นเพราะแม่เขาบังคับหรือเปล่าหรือไง
ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะแม่หรือเปล่ากลัวแม่มากน้องเขาอ่ะ เราซื้อขนมอะไรให้นี่กินไม่ได้แม่เขาไม่ให้กิน
อ๋อคือเราซื้อขนมให้น้อง
ใช่
แม่ก็ไม่ให้รับ
ใช่
แม่ให้น้องกินเลย
ใช่แล้วก็ไม่ให้กินด้วย
แล้ววันนี้ทำไมสภาพน้องเขาถึงเป็นแบบนั้น
สภาพน้องเละเทะเลยเราพวกเราออกไปข้างนอกกลับมาก็แม่เขาออกไปแล้วหายไปแล้ว
แต่เห็นสภาพน้องแล้วเป็นไงเรารู้สึกไง
รู้สึกเสียใจมากเลยแล้วก็เห็นแล้วก็น้ำตาไหลแล้วก็น้องเขาหน้าตาบวมมากเลย
ซึ่งมันเป็นคนพม่าเหมือนกันเราเห็น
ใช่ค่ะเราเป็นคนพม่าเหมือนกัน
ไปขึ้นรถเขาไปเลย
ไปรถใครเนี่ย
รถพี่นพ ใช่ป่ะ
ที่จุดพักรถนี่มีชื่อไหมครับจุดพักรถนี่มีชื่อไหม
คือตอนนี้นะครับ เราได้ตัวแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็เป็นการ สืบสวน ของสน.ราชบุรณะนะฝ่ายสืบสวนนะครับ
เขาไปยังไงก็เดินทางหลังจากก่อเหตุแล้ว
คือจากการสืบสวนเนี่ยเราก็ทราบว่าพี่สาวเขาเนี่ยนะครับ อยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับผมเลยให้ท่านรองปิ้นเนี่ยกำกับสืบสวนนะครับ เช็คนะครับ ตามเส้นทางการเดินรถ นะครับ เขาโดยสารรถประจำทางตั้งแต่9 โมงเช้าวันนี้นะครับ ก็ไปตรวจสอบแล้วก็รถประจำทางเนี่ยจะแวะตามจุดพักรถ นะครับก็เลยประสานที่ตำรวจที่300 ยอดนะครับก็ดักรอที่นั่นก็ได้ตัวนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ให้ สารวัตรสืบสวนเนี่ยกำลังไปรับตัว นะครับ
ตอนนี้เด็กอยู่ในสภาพยังไงครับเด็ก6 เดือนที่ลูกเป็นลูกเขาที่เอาไปคนนะครับ
เด็กก็ปลอดภัยนะครับ6 เดือนปลอดภัยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของตำรวจนะครับ
ในเบื้องต้นมีการสอบตำรวจได้สอบถามว่าเขาทำก่อเหตุจริงไหมแล้วทำเพราะยังไงอะไรฮะ
ก็น่าก่อเหตุจริงนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยน่าจะกลับมานะครับจะเอาตัวมาสอบสวนนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการ ตามพรบความรุนแรงในครอบครัวนะครับ เข้าไปเลยครับ